สวัสดีครับ มาพบพ้อกับช่องมูลมีพาแซ่บ Channel ดูว่าอย่างหน่อยบ่ทั้งช่องเพจช่อง YouTube เพื่อเอาเพียงเนาะมีอย่างหน่อยในเมนูพี่น้องส้มตำกับขั่วรักแร้พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมากินกันพี่น้องส้มตำกับขั่วรักแร้อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องแซ่บๆพี่น้องกับเมนูนี้กินใส่กับสายลมหนาวพี่น้องมีหมักแตงกับก็มีผักสลัดเจียวพี่น้องมีหมักแตงมีหมักเขือตอร์ปิโดมีหมักมาลากินกพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันฝากไงเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ว่าพี่น้องฟังไทยฟังสายเนาะเพียงเนาะหรือว่าพี่น้องขายได้งานอยู่ต่างแดน ฝากเข้ามาติดตามรับชมให้ในเด้อเพียงเด้อกับช่องมูลมีพาแซ่บ Channel หรือว่าเด็กน้อยบ้านนอกของหน้าสั่งสองน้อยอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านพี่น้อง พอได้มีกำลังอกกำลังใจสู่ต่อไปเนี่ยตำบักหุ่งใส่มะกอกพี่น้อง บ่ใส่สมบักสังสถานที่คือเดียงดึบๆพี่น้องเอ้ยสถานที่เดียงแบบนี้ ห้องสถานที่ก่อน สถานที่ขอเรียกมาพี่น้องไหม กับอากาศสายลมหนาวพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อ มื้อที่สามมื้อที่สองพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่สอง กับลมแห้งพี่น้องมื้อนี้แห้งสุดๆพี่น้องแต่ หนาวหนาวแต่จะเป็นคืนที่สามมื้อแลงพี่น้อง กับอากาศหนาว หนาวมาแล้วสองคืนพี่น้องแต่มื้อแลงคือสิหนาวคักอยู่ดอกเพราะว่าลมมื้อนี้ก็โชกแห้งพี่น้องนั่งอยู่หม้องเก่าพี่น้องบ่มีหม้องไปหม้องมา ใส่กับหม้องเก่า อื้อหือ ดักแด้พี่น้อง จับคือเก่า ปื๊ด ตำบักหุ่งยังมาเผ็ดโพดเผ็ดโพดไปพี่น้อง ตำเผ็ดขาดเจ้าของพี่น้อง เห็นหน้าบักพริกหลายๆ แฮ่งใส่หลายพี่น้อง ใส่ส้มมะกอกล้วนๆบ่ใส่บักสัง บ่ใส่บักสังใส่บักนาวพี่น้องใส่ส้มมะกอก ดักแด้ก็มันๆพี่น้อง ป๊าดติโธ่ตำบักหุ่ง ไม่เผ็ดโพดเผ็ดโพยปาน เผ็ดกะลอกกะเดือก เบิ่งเอารักแร้ใส่กับตำบักหุ่งกันนะ อืม ก็ตอนปีโดต้นเดียวพี่น้องเป็นหน่วยได้ดี ตักตอนบักหุ่งกับดักแร้ใส่กันมา อืม มันของของ เอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยจวดครับ อืม อืม ฟังเสียงลมพัดไปนำพี่น้อง จวดครับ อืม เฮ็ดให้พี่พี่น้อง บักหุ่งใส่ดักแด้จ้ะ อืม อาหารสวรรค์บ้านนาพี่น้องดักแด้ แซ่บครับพี่น้องตำบักหุ่งใส่บักกอก ไปไกลๆไกลๆเอ้ยแห่งเผ็ด เทิงเผ็ดเทิงแซ่บพี่น้อง เทิงมันนักแหละเข้ากันคัก อืม อืม เกือบหมดตา อืม ป๊าด ส่วนดักแด้ใส่ อืม ตักดักแด้ใส่ ว้าย เผ็ดครับพี่น้องเผ็ดครับ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัว อืม ทั้งมันดักแด้ใส่กันนะ อู้น้ำตาแตกแล้วพี่น้อง อืม อืม เนาะตั้งแต่กับมันมันพี่น้อง อืม วืด อืม เอาดักแร้ลงก่อน ปัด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 พี่น้องทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ตักแล้วแหละแซ่บพี่น้อง ห่อมัน อู้จวดครับ นี่ มาพี่น้องมาสวดดักแด้กัน ฟังเสียงลมพี่น้องพี่น้อง น้ำตาแตกเลยพี่น้อง เอาไปซ้ำก่อนพี่น้องเนาะบ่ไหวสู้บ่ไหวพี่น้องเผ็ดได้ โอ้ยทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องทั้งมันดักแร้ใส่กันพี่น้องมันเบิดจวดครับพี่น้องเอ้ย เอามากินเป็นนี่พี่น้องเนาะอย่างน้อยพาพี่น้องมากินส้มตำดักแร้พี่น้องส้มตำส้มตำขั่วดักแร้พี่น้อง ด้วยจวดครับพี่น้อง น้ำตาแตกเลย เฮ็ดขาดเจ้าของเองพี่น้อง เห็นบางพริกขี้หนูหลายๆกำใส่กำใส่พี่น้องจวดครับ กับอากาศหนาวพี่น้อง ลมหนาวเย็นเข้ามา ความหนาวจะเป็นขึ้นที่สามขึ้นมาแรงนี่พี่น้องแต่ ลมกระโชกแรงสองมือนี่พี่น้องมือนี้ลมแห้งครับพี่น้องลมแห้งแห้งพี่น้อง เอามาคลิปนี้อย่างน้อยเขาไม่พี่น้องเขาไม่เห็นคลิปของอย่างน้อยคลิปนี้อย่างน้อยฝากไว้นี่เด้อเพียงเด้อไว้ในอ้อมอกใจพี่น้องจากคนเป็นน้องของหน้าสั่งเสนอน้อยอยู่ในจอโทรศัพท์ของท่าน มื้อนี้ พาพี่น้องกินส้มตำกับขั่วดักแด้ใส่กันพี่น้องมันจวดทั้งมันทั้งเผ็ดพี่น้องทั้งนัวใส่กันมาพี่น้องก็บรรยากาศหนาวเย็นพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาก็อย่าลืมกดติดตาม ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งไปพี่น้องยามใจหน่อยปล่อยคลิปออกไปพอได้ติดตามรับชมคลิปแต่ละคลิปบ่ได้พลาดแต่ละคลิปพี่น้องคลิปนี้อย่างน้อยลาไปก่อนเพียงเนาะคลิปหน้าจะเป็นหยังจังหน้ารับชมกันใหม่ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพเรื่องเปลี่ยนเรื่องอากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องได้ก็หนาวได้ก็ร้อนได้ก็ร่ม ร่างกายรับสภาพน้ำทันพี่น้องอย่างน้อยก็ยังว่าฮอดตั้งทุเลาส่ำหนึ่งพี่น้องเพราะว่า เป็นมาเดือนพี่น้องเดือนหนึ่งแล้ว นี่เดือนที่สองพี่น้องยังว่าอาการมันดีปานใดอยู่ก็ ทนถ่ายคลิปต่อไปพี่น้อง สู่ส่งการบ้านเพราะยัง YouTube ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียนนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นเงินแสนสวัสดีครับ